อย่าอย่า หมูไม่เอา
มาดูบรรยากาศที่ตลาดช่องจอมวันนี้นะครับ ฟ้าก็กำลังจะมาฝนก็กำลังจะตก ของหวานร้านนี้เขามาแจกนะครับ ไม่มีเจ้าของขาย ไม่มีคนขายแล้วครับ สังเกตดูครับ เอามาแจกครับผม
เรียนโชว์สองนิ้วให้เขาหน่อย พี่ให้เขาหน่อย
อันนี้ก็เป็นกล้วยนะจ๊ะ กล้วย
กล้วยไข่
กล้วยไข่จ้ะ อันนี้คนขายกล้วยไข่จ้ะ
กล้วยไข่ค่ะกล้วยไข่
อันนี้เป็นพ่อค้ากล้วยไข่จ้ะ <laughs> แล้วเรามาเดินมาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับผม อันนี้ก็เป็นอาหารทะเลนะครับ สดๆ
อันนี้มันสิออกช่องคลอดนะครับ
อันนี้ก็เป็นหนวดหมึกครับ เพิ่งสูบสระมาใหม่ๆเลยครับ อันนี้ก็ อันนี้สงสัยจะเป็นสระเล็กนะครับ เพราะว่าเป็นปลาหมึกเล็ก สระอนุบาล อันนี้ก็คนขายครับผม ส่วนนี้ก็ผู้ช่วยคนขายครับผม
คนขับรถ
เออพลขับครับผม นั่งรอลูกค้ากันเป็นแถวเลยนะครับ สงสัยจะฟาวครับวันนี้ <laughs> ดูท้องฟ้าก่อนครับ ฟาวครับ อ่าวันนี้ผม
แห้วครับ
เดี๋ยววันนี้ผมจะอัดลง YouTube นะครับผม
ระวังเลย
อ่าหมูก็มีลูกค้าแล้วครับคนหนึ่ง ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ ได้อีกแล้วกล่องหนึ่งครับ <laughs> อ่าต้องกล้องจับไว้ครับเวลานับเงินกลัวขโมยเงินครับ
แต่หนึ่งไม่ไข่
เดี๋ยวเราดูตังค์เราก่อนนะครับ โอ้โหก็ได้เยอะแล้วนะครับผม โอเคครับได้เยอะแล้ว
ทางมายัง
ยังครับผม ยังเลย
จะมาเปล่าฝนตก
ไปชุดแรกแล้วชุดหนึ่ง
เอาไปชุดหนึ่งแล้ววะ
ไปบ้านดาน
ไม่ใช่พระที่ตามเดียวครับ
อันนี้ก็ ไม่รู้เหมือนกัน